สวัสดีครับ ยังอยู่กับ Nutty จะพาไปนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการซื้อไม้ของคุณเมย์ กล่องเนี้ยแฟนผมเนี่ย F มาให้ ก็จะมีโอบิโกเนียต้นหนึ่ง แล้วก็แอสโตไฟตัมมาริโอสติกมาอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไม้ของคุณเมย์เป็นยังไงนะครับ ผมว่าเขาใส่กล่องมาเหลือเฟือมากเลยนะ กล่องใหญ่ใช่ นี่นะครับ เวลาเขียนนะครับก็ชัดเจน แกะดูกัน มาเป็นกระดาษกันกระแทกครับ แล้วก็มาเลย2อัน เป็นล้างรากมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ทีละ1ต้น ไม่รู้ต้นไหนเป็นต้นไหนเลย แกะทีละต้นแล้วกัน ผมว่ามันต้นใหญ่กว่าที่ผมคิดนะ อันนี้เป็นไมริโอสติกมา อันนี้แฟนผมชอบ นี่ นะครับ หน้าไม้สวยดีนะครับ ตัวรากสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็คราบสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเรื่องปกติของ มาริโอสติกมานะครับ เวลามันอยู่ในกระถางเนี่ย แล้วมันโดนความชื้นเนี่ย ก็จะมีคราบน้ำตาลแบบนี้นะครับ จริงๆทางแก้เนี่ย ก็ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ ผมมักจะใช้หินรองอะ ถ้าส่วนไหนที่มันไม่ได้อยู่ใต้ดินเนี่ย ปัญหาพวกนี้มันก็จะไม่เกิด นะครับ อันนี้เดี๋ยวเอามาเนี่ย เดี๋ยวต้องตัดรากเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปลูก ตอนนี้ก็ปลูกได้เลยนะ พูดถึงอ่ะ เดี๋ยวตัดรากเสร็จก็ปลูกได้เลย ก็ สวยดีครับ นี่ตัวนี้ โอเคนะ 1ต้นนะ ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็จะต้องเป็น โอบิโกเนีย หรือว่ากลีบกระทง ปีกกระทงเนี่ยก็จะมีราคาสูงกว่า แอตโทเฟตัมนิดนึง เพราะว่ามันเพาะยากกว่า โตช้ากว่านะครับ โอ้ อันนี้ใบเยอะนะเนี่ย นี่ โอ้โหโคนอ้วนใช่สมบูรณ์มาก นี่ครับ ให้ดูหน้าไม้ก่อน นี่นะโหแต่โคนอ้วนมากเลยอะสมบูรณ์ใช่ เห็นไหม ตัวนี้เนี่ย ผมว่าแทบจะไม่ต้องตัดรากเลยนะเนี่ย อ้วนสมบูรณ์แข็งเป๊กเลยครับ โอเค อันนี้ก็สวยนะชอบ จริงๆมีอยู่ที่บ้านแล้วครับ ประมาณ3ต้น แต่ก็ยัง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็ได้มาอีกต้นหนึ่งก็ดีก็เลี้ยงไว้ ถ้าใจถึงเมื่อไหร่จะกราฟนะครับ <laughs> โอเค ก็อันนี้เป็นไม้ของ น้องเมย์นะครับ ก็ถ้าใครสนใจ ก็ลองทัก inbox ไปสอบถามดูได้นะครับ โอเคครับ ก็จบรายงานแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตาม Nutty จะพาไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ